เป็นไงฮะคุณรัฐผู้ชายคนนี้ถูกใจสมหวังไหมฮะ
ไม่สมหวังค่ะ
อ้าวชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
คืออยากเรียกว่าอ้วนนะคะแต่ไม่ได้อยากได้ตัวอ้วน
เขาก็ไม่ได้อ้วนมากนะอ้วนกำลังดีอ้วนกำลังน่ารักอะครับผม
ด้วย ค่ะมันยังไม่ตรงสเปคอะค่ะ
ไม่โอเคหรอครับ
คือเอาตรงๆไหมคะไม่โอเคค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับ
ก็ยังไงรายการนี้เป็นรายการหาคู่
ครับ
ผมขอประกาศหาคู่ตรงนี้ได้ไหมครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ ผมชื่อคิม คุ้นเคย อายุ32ปีครับจบปริญญาเอกจากสหรัฐอเมริกา คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตหมดแล้วครับ ไม่มีพี่น้องไม่มีงานทำ แต่มีมรดกอยู่ 80,000 ล้านบาท มีทรัพย์สินเครื่องบินเจ็ต3ลำสเปคผู้หญิงที่อยากได้ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากหาคนที่รักผมจริงจริงใจ ไม่ได้หวังเงินทองจบครับ
อ้วน อ้วน
ผมเหรอครับ
อ้วนค่ะตามหาเจอแล้วค่ะ นี่คืออ้วนของหนู
ก็ตอนแร กคุณบอกว่าไม่ชอบคนอ้วนชอบแค่อยากเรียกอ้วนไม่ใช่เหรอครับ
ตอนนั้นก็คือยังไม่รู้ตัวค่ะ
ไม่รู้ตัวเองหรือไม่รู้ตัวเลขครับ
ไม่รู้ตัวเองค่ะ
อ๋ออาจจะหน้ามืดตามัวไง
ไม่รู้ตัวเองว่าอยู่ดีๆก็มาเจอคนดีๆ
โอ้โห
ผมคนดี
เป็นคนดี
ขอบคุณมากครับ
มึงเพิ่งเจอเขา5 นาทีเนี่ยนะ แล้วคุณคิมว่าไงฮะโอเคไหมอ่ะ
ผมได้หมดครับ
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะอ้วน
กลับบ้านเลย
อ้าวคุณไม่มีบ้านอยู่เหรอ
เพราะถ้าได้เรียกอ้วนแล้วก็ต้องไปอยู่บ้านอ้วนนะคะเพราะถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันจะเรียกอ้วนได้ยังไงอะคะ
อ่ะคุณผู้ชมครับหมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าฮะกับรายการหาคู่
เมื่อเช้าต้องขอโทษด้วยที่
ครับ
ผมอาจจะมาสายนิดนึงเพราะว่าผมจะออกจากบ้านเปิดประตูบ้านตอน8 โมง คนขับรถมารับถึงหน้าประตูบ้าน9 โมง
โอ้จากตัวบ้านถึงประตูนี่ชั่วโมงเลยฮะ
จากตัวบ้านถึงรั้วครับชั่วโมงกว่าครับ
บ้านอยู่โคราชแล้วมากรุงเทพเนี่ยเหรอหรือไง ประตูอยู่กรุงเทพกันเหรอฮะแล้วได้เสียงบนกึ่งกึ่งนั้นฮอ
พอเดี๋ยวผมกลับพอ
นกฮูกมาฮอนกฮูกมา
เฮลิคอปเตอร์
นึกว่าขี่นกฮูกมากัน ขอบคุณมากครับ